สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Ruang Lao Lao Ruang อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราช่อง Ruang Lao Lao Ruang นะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องหลวงพ่อฤาษีลิงดำแนะวิธีห้อยพระเครื่องให้มีอิทธิฤทธิ์เต็มที่และถูกต้อง หลายคนนั้นก็มีความเชื่อในเรื่องของการห้อยพระเครื่องพระต่างๆไว้กับตัว เพื่อที่จะป้องกันภัยคุ้มครองเรา ให้มีความแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายต่างๆทั้งปวง ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่มองเห็นหรือสิ่งที่มองไม่เห็นนั่นเอง แถมยังเป็นการเสริมสิริมงคลให้กับตนเองได้มากยิ่งขึ้น แต่บางคนนั้นก็อาจจะไม่รู้ว่าการห้อยพระที่ถูกต้องนั้นควรทำอย่างไร คำแนะนำการห้อยพระที่ถูกต้องจากหลวงพ่อฤาษีลิงดำ หลวงพ่อฤาษีลิงดำได้เคยกล่าวว่า พระของฉันหรือของของที่ฉันออกแจกก็ตาม ฉันไม่เคยบอกว่าของของฉันเป็นของคงกระพันชาตรี อันนี้ต้องจำกันไว้ด้วย ใครที่รับของของฉันแล้วจงทราบว่าฉันไม่เคยรับรองเรื่องคงกระพันชาตรี เพราะเรื่องนี้ถ้าใครรับรองคนนั้นก็โง่ มันเป็นกฎของกรรม คนที่เหนียวเหนียวยิ่งไม่ออกฟันไม่เข้า แต่ก็ทะลุทุกราย ถ้ากรรมชั่วมันเข้าถึงแล้ว กรรมใดที่เป็นบาปมันก็เปิดโอกาสให้คนนังเหนียวนี่ตายเพราะอาวุธนับไม่ถ้วน ความมุ่งหมายในการใช้พระคล้องคอ โดยมากพวกเรามักเข้าใจผิดกัน ที่พระท่านทำไว้ให้คล้องคอ ก็หมายถึงว่า บุคคลที่มีใจเคารพในพระพุทธเจ้า มีใจเคารพในพระธรรม มีใจเคารพในพระอริยสงฆ์ แต่ทว่ามีกำลังใจในการเข้าถึงพระรัตนตรัยทั้งสามประการยังอ่อนอยู่ ฉะนั้นจึงได้ทำรูปเปรียบของพระพุทธเจ้าก็ดี รูปเปรียบเทียบของพระสงฆ์องค์ใดองค์หนึ่งก็ดี ที่เป็นที่เคารพนับถือห้อยคอไว้ ถ้าหากว่าเรานึกถึงพระท่านไม่ออก จะได้นำพระขึ้นมาดู รูปนี้เป็นรูปขององค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทรงแนะนำให้เราปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบตามระบอบแห่งความดีที่เรียกว่าพระธรรมวินัย นี่คือความจริงที่เป็นความมุ่งหมายของผู้ทำ ต้องการอย่างนั้น หมายความว่าคนที่มีพระห้อยคอ ควรจะทำใจอย่างพระหรือมิฉะนั้น คนที่มีพระห้อยคอ ก็ควรที่จะทำตามพระแนะนำให้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ แต่พวกเราก็กลับมาพลิกแพงเสียเอาพระไปตีกับชาวบ้านเขา ไปยุให้พระตีกัน พระที่นำมาห้อยคอนี่ พระท่านก็ทำขึ้นมาด้วยอาศัยอำนาจของพระพุทธานุภาพ ที่จะช่วยคนที่ยังไม่ถึงอายุไขให้พ้นจากอันตราย ที่เรียกว่าพระเครื่อง อันนี้ใช้ได้ แต่ถ้าหากจะเรียกเครื่องรางของขลัง อันนี้ใช้ไม่ได้ พระทุกองค์ท่านทำมาไม่ใช่ของขลังท่านทำมาด้วยวิธีที่เรียกว่าพุทธศาสตร์ไม่ใช่ไสยศาสตร์ พุทธศาสตร์กับไสยศาสตร์มีค่าต่างกันพวกของขลังนี่เป็นไสยศาสตร์เขาทำมาเพื่อขายสำหรับพุทธศาสตร์เขาทำเพื่อสงเคราะห์เพื่อให้บุคคลที่มีพระประเภทนี้ไว้ถ้ามีจิตใจเคารพในคุณพระรัตนตรัยถ้าไม่ถึงอายุไขถ้าอันตรายของชีวิตเพิ่งจะเกิดขึ้นก็สามารถปลอดภัยจากอันตรายนั้นได้ ทั้งนี้การห้อยพระนั้นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบไม่ใช่ของขลังที่จะทำให้เรานั้นคงกระพันชาตรีเราควรที่จะห้อยพระด้วยความที่เรานั้นเคารพนับถือเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเพราะว่าพระนั้นเป็นตัวแทนของพระพุทธศาสนานั่นเองอย่าที่จะหวังพึ่งพระนั้นจะคุ้มครองในเรื่องของการเป็นของขลังต่างๆที่เขาว่ายิงไม่ออกฟันไม่เข้าวิธีอาราธนาพระเครื่องของหลวงพ่อฤาษีลิงดำให้ระลึกถึงพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระธรรมพระอริยสงฆ์ทั้งหมดรวมทั้งเทวดาและพรหมครูบาอาจารย์ทั้งหมดแล้วตั้งนะโมสามจบว่าอิติปิโสหนึ่งจบแล้วอาราธนาคาถาว่าอิทธิฤทธิพุทธนิมิตตังขอเดชะเดชังขอเดชเดชะจงมาเป็นที่พึ่งแก่มะอาอุนี้เถิด และในคลิปนี้หากมีเนื้อหาข้อมูลผิดพลาดฝากคุณผู้ชมทุกท่านคอมเมนต์ด้านล่างมาบอกก็ด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Ruang Lao Lao Ruang เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ